สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากในโลกการลงทุนยุคใหม่ นั่นคือการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก หรือที่เรียกว่า alternative investments สินทรัพย์ทางเลือกคือ การลงทุนที่อยู่นอกเหนือจากหุ้น และพันธบัตรแบบดั้งเดิม ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทน และยังช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตการลงทุนอีกด้วย ตัวอย่างของสินทรัพย์ทางเลือก หนึ่ง. อสังหาริมทรัพย์ หรือ real estate เช่น การซื้อบ้าน คอนโด หรือที่ดินเพื่อลงทุน ซึ่งให้ผลตอบแทนทั้งในรูปค่าเช่า และมูลค่าเพิ่มของทรัพย์สิน สอง. ทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ commodities เป็นสินทรัพย์ที่มักได้รับความนิยมในช่วงเศรษฐกิจผันผวน เพราะมีคุณสมบัติในการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ สาม. กองทุน private equity และ venture capital เป็นการลงทุนในบริษัทที่ยังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนสูง และสามารถรับความเสี่ยงได้มาก สี่. Cryptocurrency หรือ Cryptocurrency เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน แม้มีความผันผวนสูง แต่ก็เป็นที่นิยมในกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ เหตุผลที่ควรลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก สินทรัพย์เหล่านี้มักมีความสัมพันธ์ต่ำกับตลาดหุ้น เมื่อหุ้นตก สินทรัพย์บางประเภทอาจยังคงมีกำไร จึงช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกยังเปิดโอกาสให้นักลงทุนเข้าถึงแหล่งรายได้รูปแบบใหม่ และสร้างความยืดหยุ่นให้กับกลยุทธ์การลงทุนระยะยาว วงเล็บ สิ่งที่ควรระวังก่อนลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะมักต้องใช้เงินลงทุนสูง มีสภาพคล่องต่ำ และต้องใช้ความเข้าใจเฉพาะทางในการประเมินมูลค่า ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และลงทุนเฉพาะในสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจจริง ๆ เท่านั้น สรุปส่งท้าย การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก คือวิธีเพิ่มศักยภาพและลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวม แต่ต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ และการวางแผนอย่างรอบคอบ เมื่อคุณสามารถผสมผสานสินทรัพย์ทางเลือกเข้ากับพอร์ตหลักได้อย่างลงตัว คุณจะมีพอร์ตที่ทั้งมั่นคง ยืดหยุ่น และพร้อมรับมือทุกสภาวะตลาด ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันในหัวข้อถัดไป การสร้างพอร์ตระยะยาวอย่างยั่งยืน Long Term Investment Strategy.